ทีมัน
อันนี้มันจริงเลย ต้องมาเล่นใหม่หมดเลยน้องนี่ <coughs>
มันโดนถีบมันไป ถึงคือตาย เหยียบมันจะ ตายไหม ไม่ค่ะ
ผ่านตรงนี้ <coughs>
ตาย
เก็บอย่างนี้
ไม่ค่อยเหมือนเนี่ยไอ้เจี๊ยบตัวไปเลย ผีตัวดู
เอออันนี้ผิดคิว ผิดหายแย่ละนกผิดคิว ไม่ได้ค้างคาวผิดคิว ค้างคาวมาเล่นผิดคิว แย่แล้ว ถูกแล้วชัวค้างคาวเล่นผิดคิว มาเล่นผิดคิว ทึบขั้นต่อไป
เรียนดีเชีย
หลังจากจัดการกับค้างคาวที่เล่นผิดคิวเรียบร้อยก็
เก็บต้นน้ำเลย
เพื่อที่จะ
กี่ตัวเลยวะ เหลือสามตัวก็เหลือเดียว ต้องเป็นสามตัว
ต้องรีบแล่นละ
ไอ้กูไม่ไหวเลย ตายที่คือไม่ ไม่ใช่ไฟยังเดียว ผมปล่อยอืม
ก็ไปพังนี้
เราถามเพื่อน
อ๋อใช่เก็บไปแล้วนี่หว่า เราต้องให้ไปต่อไงวะ
เล่นผิดหรือดี
ที่จำได้น่าจะมีอีกคันนะที่ผมจำได้ เออ ดอกหัวใจมานี้ เยี่ยม
มันคง ต้องหาตัว ต้องหาตัวต้องหาตัว โอ้ยทำไมเกิดใจถุง ปวดท้องให้ให้แข็งแรงกันวะ
ผู้พอนาน
เอามันเลิกกันไป ฉันไม่เกี่ยวมอจะแต่นี่
เออพี่รู้พี่รู้
มันเป็นแมน อ่า
เออ
ทำไมถึงไหว แทงหมดได้แหละเออ โอ้ มาดิ เด็ด
อันนี้เชียวนี่ เฮ้ยเฮ้ยกดอัน ไอ้หนอนบ้าเอ้ย
โอ้สี่ตัว
อะไรก้อนเมื่อปริศนาเนสอะ หัวร้อนๆแล้วตอนเนี้ย เออเนี่ย โยงข้ามแล้ว ไม่ได้อะ
ที่มันไปเลยเหรอ
ปัญหาใหม่ละ เข้ามาเราเชื่อมพลังงานนี่ไง อะไรอยู่เนี่ยทำไมครั้งแรกมันผ่านได้ไงอันสองครั้งทำคลิปที่พังหมดเลยนะรู้ตัวเองไหม รู้ตัวเองไหมเนี่ยทำคลิปมันก็พังนะ จะใช้ได้ไหมฮะ อืมอืม มันจะเสก monster มาเหรอ เราตรงไปทำลายเครื่องนี้ ท่อก็จะพัง ปึ้ง ปีศาจก็จะเกี้ยวกาดพัง อ้าว เอาเพื่อนตัวคืนมาไอ้ปีศาจร้าย ทำไมทำไมทำไมต้องเอาเพื่อนตูเป็น host ด้วยวะ
เอาเลย ทำนี้อีกนะ
ไปละไปละ ไปละจะได้จะได้จะได้จบคลิปสักที เก็บใส่กระดาษ โอเค
สวัสดีทุกคน
โอเคฆ่าไป โน้ฆ่าไป
ให้หน่อยก็
มันใช่เวลามาเปลี่ยนไหมเนี่ย อ่ะก็ได้ก็ได้ รอบเดี๋ยวคุณ
มันก็มากเลย
มันไม่ขึ้นเดียวไม่หาน้ำเหรอ อืม เห็นแล้วปวดหัว puzzle เกมนี้ว่ะ
พ่อหนูไปเอาอ่ะ
เออ ไปหยิบมาเดี๋ยวแกะฮะ น้ำนี่ไงเจอละ เร็วๆ อืม
มันหอน มันหอนนะ
อะไรหกก็หยิบดิอันจะรอให้มันหกหนักกว่าเดิมเหรอ
ไม่ใช่มันหอน
ก่อแต่ปัญหาจริง ไม่ไหวไอ้น้องชายคนนี้ จะแปลงละจะแปลงละ ให้ต้นไม้เราต้นไม้ยักษ์โจมตีมัน
Greetings. Oh, yeah!
เฮ้ยชีวิต ใส่ต่อ ใส่ต่อไงต่อ เอิบ ซุปแครอท เนี่ยปลาตอนปลาตัวนี้รู้อาวุธของลุงแก ถ้าเล่นถ้าเล่นใกล้จบทุกคนก็รู้ ลุงแกเจอคู่หูแล้ว <laughs> แล้วก็ยอม นกมากินซุป หรือว่าเนี่ย หน้าซุปนะ